ปลาไปอย่างนี้เออเออเออโอ้ใบมอนทำได้ เออ ไปถนนเด้อ
ที่ร้องเพลง
เออ
เอาเอาอย่าพากันไปถนนลูก โฟกัสเข้ามา ยิ่งบอกว่าอย่าไปถนนนี่ยิ่งวิ่งใส่ถนนเลย
จะดูแมงมุมจะดูแมงมุมสิ
ใบหม่อนจะไปไหนลูก
ไม่หมอจะไปดูแมงมุม
แมงมุมอยู่ไหนล่ะ เอาไปดูซิแมงมุม
ในร้าน ดูแมงมุม
อยู่ในต้นดอกรัก
เอ้ยเจอแล้วเจอไม่มาเจอแล้ว แมงมุมหมอ เธอเป็นแค่หนึ่งแมงมุมว้ายแมงมุมเลยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
เด็กๆเรียกว่าแมงมุมนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเป็นแมงอะไรนะครับผม
ไม่เห็น เลย
นะ
ว่าว่ามันเอ้ยแม่ช่างตัวไม่ถึง
ตื่นเช้ามายังไม่พากัน
แมงมุม ว้าว
อาบน้ำนะครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะวันสบายๆนะครับ
แมงมุมสวยจังเลย รอมันนั่ง โอ้ยเจ๊ ไม่มีเลยอร่อยอร่อย นี่นี่
ใบหมอนขยับมาลูกรถรถมา มานี่มานี่มานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว โอ้โอ โอเคโอเครถรถเลี้ยวรถเลี้ยวแล้วโอเค
ไม่มองหรอก แมงมุมเหรอ เห็นแมงมุมไหม ป๊าป๊าเห็นแมงมุมไหม
ไม่เห็นลูก
เห็น
นั่นไงนั่นไงแมงมุมอยู่ใกล้โฟกัสไง แมงมุมของหนูอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ว้าวแมงมุมสวย น้องน่าสิคุณน่ะแมงมุมตัวน้อยแน่
ไหนลูกแมงมุมตัวน้อย
ดูนั่นแมงมุมตัวน้อยสิบาท
โอเคครับจินตนาการเด็กๆตอนนี้นะครับผมก็
เห็นตัวน้อย
ถ้าเขาจะชอบอะไรเขาก็นั่นแหละครับผมตอนนี้แมงมุมครับ
อ้าวแมงมุมสวย
มองอะไรก็เป็นแมงมุมไปหมดนะครับผมตอนนี้นะอยู่ที่ต้นดอกรัก
แมงมุมน้อย อ๋อแมงมุมตัวน้อยแน่
ตัวน้อยเลยเหรอลูก
น่ารักจัง น้ำ เจ็บมาแล้วแจ๊
ไปบอกยายทวดไปไปกินน้ำกับยายทวดไปโฟกัส
ก่อนนี่ก่อนนี่นะ นี่หนูนี่อร่อยดูนี่งอแมงมุมคุณ ปะอุ้มมา
ไม่ต้องอุ้มหรอกลูก
ปะอุ้มปะอุ้มปะอุ้ม
ไม่ต้องอุ้มหรอกลูก
ปะอุ้ม
เอ้าถ้าอุ้มแล้วป้าจะถ่ายหนูได้ยังไงอ่ะ
เห็นแมงมุม เห็นไหมนะ
วิ่งค่อยไป
ฮะแมงมุมหายไปไหนอ่ะ
แมงมุมหายไปไหน
แมงมุม เห็นแมงมุมไม่เสีย
อืมกินน้ำมาแล้ว
โอเว่นไหม ลูกรักเท้า
อย่าเอามือจับลูกอย่าเอามือจับ
นับนับเท้า
เดี๋ยวมันจะมีแมงมาตอด
แมงมาตายแมงมาตายแมงมา แมงมุมหมอแมงมุม เห็นมุมมุมไหมเห็นมุมมุมโอรสไหม ป้า เขาก็กิน ป๊าป๊านั่งลง อันนี้นั่งลงป๊าป๊านั่งลง
เอาให้ป๊าป๊านั่งลงเหรอมันถนนนะลูก เราจะนั่งลงทำไม
แอปเปิลนะ
แมงมุมแมงมุม แอปเปิ้ล
แอปเปิล
ไม่
เช้านี้ครับแอปเปิลซีกหนึ่งครับคุณแม่เอามาให้ครับ
มันเป็นแอปเปิลที่ซื้อมามันมีแต่ฝอๆนะโอ้ไม่โอเคเลย
อืม
อ๋อนี่เหรอแมงมุม แมงอะไรก็ไม่รู้ลูกแต่ขาเยอะเหมือนแมงมุมก็จบเนาะ เราก็เหมามันเป็นแมงมุมแล้วกัน
อ๋อแมงมุมหายไปไหน
อ๋อเนี่ย
แมงมุมนี้
ไม่ได้ขายค่ะ
เออภาษาอังกฤษเรียก spider ใช่ไหม
ค่ะ ได้เดี๋ยว
ไปเลย
สไปเดอร์แมนคือ
ไปเลย
ผู้ชายแมงมุม
แมงมุมแมงมุม
มนุษย์แมงมุมโอ้มนุษย์แมงมุม
แมงมุมสวยมาก
Spider Girl
แมงมุมสวยมากเหรอลูก
มนุษย์แมงมุมเหมือนกันมนุษย์แมงมุมผู้หญิง
มันเห็นขาเยอะเหมือนแมงมุมจริงๆแล้วมันไม่น่าจะมันไม่ใช่แมงมุม
นู่นนั่นแมงมุม
จ้ะ เนี่ยอยู่เนี่ย สีอะไรคะ
ไปเลย
Spider yes แม่สีอะไรคะเนี่ยสีอะไรคะสีน้ำตาลใช่ไหมคะ
แล้วต่อ
Brown มันป่องอ่ะกินไม่อร่อย
อืมวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมานะครับผมโฟกัส
อันนี้ไม่ค่อยวิ่งนะนิ่งกว่านะ
แมงมุมเลยนะ
เนี่ยเดี๋ยว
มันมีแรงวิ่ง
พ่อไอ้นั่นมันขายพ่วงรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ อ่า ชื่ออะไรล่ะลืมชื่อ น้องมันชื่ออะไรไอ้น้องเออไอ้น้อง มีหลังคาด้วยอยากได้อ่ะ
ไอ้น้องไอ้น้องไหน
ไอ้น้องที่ที่เขาเป็นมะเร็งอ่ะ
แอปเปิ้ล
ไอ้น้องอ๋อ
เขาขายพ่วงมอเตอร์ไซค์
แอปเปิ้ล
อ๋อแอปเปิลตกไม่ต้องไม่ต้องเก็บค่ะ เอาใหม่ไหม เอาไหมคะ
เอา
อ้าว โฟกัสแอปเปิลไปทิ้งไหนแล้วลูก
ฮะ หมอหมอ
จ้า
ไม่
เออ spider ตูดเปียกครับ
คนนี้ก็ชอบวุ่นวายกับคนใหญ่นะครับผม
คนนั้นจะไม่เอาไข่ครับ จะอยู่แบบตัวเดียวโดดๆมาพอแล้วพอแล้ว
<laughs> เดี๋ยวได้ อันนี้จะไปดูอะไรต่อลูก
ไปดูแพะ
อ๋อไปดูแพะ ใบหมอนดูอะไรลูก เออนะครับ คนนั้นก็จะ
หนูหนูไปเอา
สโลว์
อย่าไปเอาเอาอาหารให้แพะกิน
อ๋ออาหารให้แพะกิน โอเคใบหมอนเตลิดแล้วโฟกัสไปเรียกใบหมอนเลยว่าเตลิดแล้ว
ไปนะไปนะไปไปหาไปไปไปมา
ใบหมอนเตลิดลูก ทางนี้เลี้ยวนี้
ไปดูปลา
<laughs> เตลิดครับ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่อง
กินนะเอ๊ะดูกันไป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 
เอามีเพื่อนมาเพิ่มอีกคนนึงแล้วครับ
เจ๊ไม่เคยไปด้วยนะไปเล่นกัน
โอเคไปดูแพะกันปะไปนู่นไปนู่นไปนู่นเลย
ไม่ ตรงนี้ไม่มีบ่อ
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีบ่อ
มาดูซิเขาได้อะไรกันทางนี้โอ้ใบหมอนมานี่ลูกปูดปูดปูดใครปูดเก๋าเนี่ยใหญ่มีปูดด้วย
ข้าวโพดด้วย
มาข้าวโพดฝักใหญ่แท้
โมชับมุติงชับมุติง
ใหญ่แต่ราคาไม่ดี
เอาเหรอ
แล้วถ้าราคาไม่ดี
มันตายอีกแล้วเหรอ
ราคาเงือบ
เอา
มามันดมนี่ ไม่รู้ หนูให้เขาสี่บาท เหลือสี่บาท
อ๋อนี่แม่ค้าอยู่นี่แม่ค้าอยู่นี่
ค้าใช่ไหม ใช่หน้าตาแม่ค้าเป็นนี้เหรอ
ไม่ต้องไปกลัวมัน
เป็นแบบนี้แหละ เป็นแบบนี้ใช่ไหม
มันจะขายเอียไปตามทิศ
หนีดำแมว
มาดำเมียบางเมียพอทักหลัง
เออน่ะดำปูบานปูเลยนะ
ตอนนี้ก็โพดหักสดๆมาจากไร่นะครับผม
สนใจซื้อได้เด้อ
ทำไมลูก
สนใจซื้อได้เด้อครับ
โลสิบบาทโลสิบบาทจ้า
หมดเวลาหักแล้วอยากได้หักเอาเอง
ค่ะ เอ้า ไปไหนคะ
อยากไปดูแพะ
ไปเลยไปเลย
โอ้มาตรงนี้นี่หลายอย่าง ได้เลยครับคุณตา
ได้ไอ้นี่
อือหือ ไอ้ ไตรเสร่บ่
นี่นะอุ๊บ
หรือไตรตลาดอันนี้
ใจเส
ไตรเสร่โอ้บันตวงพอง
ช่วงความเดือด
เต ไอ้ดะดะตรูเลยหรือดะ
ดิ่งที่หน้าบ้านแต่อุ๊บ
กินแล้ว
จรม
ดะแยงโมโอ้จรัมโม
จรมโม่ไว้
อ
ไหืน
ม ไปไปโฟกัสไปลูกไปเดี๋ยวฮะ
เราไม่มีอาหาร
จ้าไม่ใช่ ห้าโลพอมั้ง
แล้วหนูจะไปหาเอาอาหารให้แพะกินแล้วอ่ะ
จ้าจ้าจ้าไปให้เลยกินจิโร่
อุ้ยเรามาหากินแล้ว กินแล้ว
ปลาตัวใหญ่ๆ อันนี้เหมือนไม่ใช่ปลานานะ
มันจะเอาอาหาร
เออ ปลานาที่บอกปลานา
เอาอาหารให้แพะ
จริงเหรอ ไปไปไปเลยไปเลยไปเลยไปเล่นเองเลย คนบางคนน่ะเยี่ย
นะ บอกนะจะเอาหาจบไป
ไม่ต้องปล่อยลูกไม่ต้องแย่ไปลึกลูกจับจับไว้อะ
จับจับจับไว้
กินใหญ่เลย
ดูนี่นะ โอ๊ยแต่ฉันรู้ว่า
มีหมดครับบ้านนี้
ได้
แพะก็มีครับ
บ้าฉันรู้เอา
จ้าให้เลยลูกให้เลย
ได้ เยี่ยม เอาแพ้ บ้าเอาแพ้หัวจ๋อง
จ้าจ้าจ้า
เอาใส่ นี่ เดี๋ยวผมจะกินอร่อย เชื่ออะไรกันอ่ะ เฮ้หนูอาหารอยู่นี่ในการนี่นะ อร่อยเอาเค้ก เค้กมาอาหาร เค้กจะหมูอาหาร หมูอาหารอร่อย นู่นนี่เค้กจะกินหญ้า กินหญ้าเขียว
จ้ากินหญ้าเขียวลูกเขาเรียกว่าต้นกระเฉด
ก็ก็
โฟกัสระวังแพะกินมือเองนะเว้ย มาดูกรงแพะกันนะครับ เล่นดินละ ใบหมอนเล่นอะไรหรอก
อันนี้ มือ อืม อืม
วัวก็มีครับผม นี่ครับ พันธุ์อะไรก็ไม่ทราบครับ
เฮ้ยก็เจอวัว วัวข้าวโม หนูนี่หนูอยู่เจ้าหนูคนนี้นะ วัว บ้า เธอเป็นใครวัวนี่นี่นะ
อืมเธอเป็นใครวัวเนี่ย
มอง วัวสีสีขาวนี่แน่
เอาทำเสียงวัวช่วงทำเสียงวัวสิ
มอง
โอ้ทำโมเสียงวัว
บอกกัน จะเห็นบัว วัวเขาเหรอ บัวเขา อือเสียงู วัวหนูน้อยโยฉันเลย เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวกูไก่นี่ผมนะตัว
ทางนี้ก็มีครับผม อ๋อไม่ใช่ทางนี้ก็มี อีกด้านหนึ่งของคอกแพะนะครับ เด็กๆระวังระวังมดด้วยนะลูกนะมองที่พื้นด้วย นะโฟกัสมองที่พื้นก่อนเดินไปนะลูก
แพ้แพ้
ใบหม่อนไม่รู้เรื่องหรอก
เขา
ใบหม่อนระวังระวังมดที่พื้นนะลูกต้องมองที่พื้นก่อน อืม
ระวังหมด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 
เออ เออตัวเองแหละระวัง นี่ต้องให้อาหารอย่างนี้ลูก นี่ใบหมอนดูใบหมอนดูจับไว้ไม่ต้องปล่อย อ่าจับไว้เอามามาจับไว้มา
อาหารนี่แน่
อืม
อาหาร
ใบหมอนมาจับไว้ลูกมาจับนี่มาจับมาจับไว้
จ้า
จับไว้ จับไว้เออจับเออเออจับไว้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 
แพ้ จับได้แล้ว
จับไว้จับไว้อย่าให้แพะแย่ง
ไม่เจอลูก ขอยิง เอ้ย เอาแพ้ กินสิกินยากินยาเขียว กินยาเขียวสิแพ้กินยาเขียว แพ้กินยาเขียว แพ้กินยาเขียวแพ้กิน แพ้กิน อ่าเอ
เอาไม่ให้แพะกินละลูก
เอาแพ้กินแบบ
เอาให้แพะกินใหม่สิ
ได้
ให้ตัวน้อยกินเห็นไหมตัวน้อยน่ะ ตัวน้อยอยู่ข้างบนเห็นไหมพี่พี่มอนเห็นไหม น่ะมันเรียกเรียกหาข้าวกินแล้วน่ะ
ถ้ากินนี้อาหาร ถ้ากินอาหารนี่แน่เลย เสด็จ
เอาอย่าดึงออกอย่าดึงออกอย่าดึงออกให้แพะกินลูกให้แพะกิน แพะนี่เขาชอบอยู่ที่แห้งๆสะอาดๆนะครับผม นะ ท่านใดจะเลี้ยงก็ต้อง ทำที่อย่างนี้ครับคล้ายๆบ้านนะครับผมให้เขาอยู่นะครับ ขึ้นข้างบนนะครับเขาไม่ชอบขี้ตม นะครับผมชอบแห้งๆสะอาดๆ
จะได้กิน
ไม่ถ้าไปขายวันหนึ่งไม่ขายไม่ออกเนี่ย ซอกก็บอกให้ลมมันดีๆ
มันต้องเอานี่มันเอามา
อันนี้นี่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 เขาเรียกพันธุ์อะไรตานี่ข้าวโพดนี่
เอ๊ะ พันไหนนั่นพันไหน
ไฮบริดแปซิฟิกไฮบริดเหรอ
ให้ไปห้า ให้ไปห้าเก้า
ไฮบริดห้าเก้า
ยังไง
ข้าวโพดหวานหวาน
พอไหม พอให้ก็ใส่ถุงให้เด้อถ้าอยากกิน นี่ใหม่ๆจะอร่อยมาก
ปาดบังมิดเลย
เอ็ม
ชั้นรู้ยังลองปัดโบอ่ะ แต่มันหนัก
นายชี้ช่างไปช่างอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้อันนี้จะช่างใหญ่จะบอก
อ่ะลองดูสิ
มันต้องจะช่างหน่วยไอ้โลนะ
ไอ้แต่ช่างหนึ่งโลใช่ไหมโจ
ไม่ไม่ ไม่ได้รับสองฝักโลนะ
สาม ถ้าสองฝักมันจะใหญ่กว่านี้
อันนี้มันสามฟัก
สามฝักโล
สามฝักโลกว่า
คือ
ไม่ถึงโลครึ่ง
ก็หลังจากดูเสร็จแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว โฟกัสจะไปไหนลูก โฟกัส จะไปไหน
ไม่เล่นกับใบหม่อน
อ๋อไม่รู้ไปกับใบหมอน ใบหมอนจะไปไหนคะ ใบ อ๋อกลับบ้านเหรอ
กลับบ้าน
อ๋อโฟกัสจะไปไหนล่ะงั้นน่ะ
ไปเล่นกับใบหม่อน
ไปเล่นกับใบหมอนต่ออีก ไม่กลับบ้านเหรอ ครับสุดท้ายก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปด้วยครับผม เจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ